เราคิดถึงคนที่ยังไม่ตายตลอดเวลาเป็นเพราะว่าเขาส่งพลังจิตมาหาเราหรือเปล่าคะ คิดถึงคนที่ยังไม่ตายถ้าเขา ถ้าเราไม่อยากคิดถึงเขาเราต้องทำยังไง หายใจช้าๆก็อานาปานสติหายใจช้าๆก็คือผ่านมาผ่านไป คุณอย่าไปกังวลในสิ่งที่ ไม่เห็นเค้าโครงอ่ะ มันแค่ ทึกทักเอาเงี้ยใช่ไม่ใช่ยังไม่รู้เลย มันไม่มีเค้าโครงตัวนี้คุณต้องวางไว้ก่อน นะครับมันเป็นแค่ สมมุติฐานหรือสงสัยก็สงสัยซึ่ง มันปีกย่อยเกินไปทำให้คุณ ฟุ้งซ่าน มันปีกย่อยเกินไปจนทำให้คุณฟุ้งซ่าน นะโยมผู้หญิงนะ เราก็คิดถึงเขาถามว่าเขาจะคิดถึงเราไหม ดังนั้นต้องไปฟังเพลง อยู่คนเดียวเธอคิดถึงฉันบ้างไหม ไปฟังเพลงนี้ซะ นะครับแล้วเพลงนี้อาตมาชอบนะเออเข้าใจตั้งชื่อดี มันก็คิดถึงกันไปคิดถึงกันมามันมีความทรงจำ แต่มันเป็นอดีต อย่าเอาอดีตมาเป็นอิทธิพลกับเราเพราะเราจะไปปัจจุบันอนาคตได้ลำบาก กฎมันแค่นี้เองกฎกติกามันแค่นี้เอง คิดถึงได้ไหมคิดถึงได้ แต่อย่าให้ความคิดถึงเนี่ยมันมาบั่นทอนปัจจุบันกับอนาคต แยกแล้วก็แยกเลยนะครับอย่างลูกชายแยกก็แยกแยกมาแล้วแต่กลับไปดูแลได้ไหมได้ นะครับ ส่วนมากโยมผู้หญิงขอขาเผาโยมผู้ชายหน่อย เวลาโยมผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเป็นแฟนกัน ยุ่งเกี่ยวกันอย่างเงี้ย พอท้องเนี่ยโยมผู้ชายบอกลูกฉันหรือเปล่า แค้นมาล่ะ ไม่รับรู้เธอไปไหนไปไหนอะไรพวกเนี้ย ผู้หญิงก็บอกมันก็มีคุณคนเดียวเนี่ยก็ไม่เชื่อเพราะนี่คือวิธีทิ้งคุณของผู้ชาย บอกเคล็ดลับให้เลยครับ เพราะเขาไม่พร้อมจะเลี้ยงคุณตัวเขาก็ยังไม่รอดเลย นะครับบอกบอกเลยนะครับโยมผู้ชายถ้าคุณไปทำอย่างนี้มาคุณกลับไป ให้ทุนการศึกษาลูกคุณหน่อย นะครับเพราะคุณถึงไม่ใช่ลูกคุณแล้วแล้วคุณก็ได้ทำบุญ คุณอย่ามาตั้งแง่อย่างนี้นะครับ มันมันกฎแห่งกรรมมันเยอะครับเพราะเขา ผู้หญิงเขามีความระลึกอยู่เสมอเขาจำได้ แล้วเขาก็ตามมาคุณจะเข้านิพพานยากครับเขาจะตามมาดึงขาคุณ ทุกภพทุกชาติจนกว่าจะหายสะใจ นะฝากโยมผู้ชายไว้เลยนะครับ ดังนั้นเราจิตจะต้องเป็นกุศลก่อนนะครับไอ้อะไรที่ทำมาแล้วเราก็กลับไปใช้นี่ นะครับ ดังนั้นคนที่คนยังไม่ตายเนี่ยเอาเอาเอาเป็นว่า มันเป็นอดีต แล้วถ้าคุณคิดถึงมากคุณอะไรก็คือ มันไปถ่วงปัจจุบันกับอนาคต คำตอบแค่นี้คุณคุณก็ต้องหาวิธีว่าเออก็คิดก็คิด เดี๋ยวจะมีเรื่องให้ทำอีกเยอะแยะ จบครับ มีเรื่องจะต้องทำ สิ่งที่ต้องทำกับสิ่งที่ควรทำ นะครับพวกนี้บางทีคำง่ายๆเงี้ยมันเป็นมาจากสภาวะ มันไม่ได้จากวิชาการ ต้องทำนะสิ่งที่ต้องทำเลย ต้อง ลุกขึ้นมารักษาร่างกายสุขภาพหาทำมาหากินสร้างความมั่นคงให้ชีวิตนี่คือสิ่งที่ต้องทำ ไฟบังคับ สิ่งที่ควรทำก็คือปลีกวิเวกอย่างเงี้ยให้มันสงบชาร์จแผดชาร์จพลังชาร์จวิธีคิดให้จิตมันมีปัญญาที่ ดีๆปลอบใจตัวเองได้อะไรตัวเองได้นี่ไอ้นี่สิ่งที่ควรทำ และสิ่งที่อย่าทำคือเรื่อง ผิดกฎหมายอะไรทำให้ชีวิตสะดุดนะครับอย่าโลภ นะครับสิ่งที่ต้องทำสิ่งที่ควรทำสิ่งที่อย่าทำ ชีวิตคุณเลี้ยงตรงนี้ให้ดีๆนะครับแยกแต่คุณจะ ต้องอยู่เหนืออารมณ์จริงๆคุณถึงจะดึงตัวเองกลับมาให้เข้าที่เข้าทางได้ ครับรถ